ที่มาเก็บไข่มดแดงกันนะคะ กับคุณตานะคะ เรามาเก็บไข่มดแดงนะคะที่ต้นลำไยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆต้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไข่มดแดงเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณตาเขาเก็บไข่มดแดงด้วยกันนะคะ ไปเลยค่ะ ต้นนี้สวย เดี๋ยวนะคะ วิธีเอาง่ายหรือยากยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เห็นไหมคะ ตาเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า วิธีเก็บไข่มดแดงนะคะทำยังไงเก็บยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
มีแล้วฮะ
นี่ไงลงมาเนี่ยไข่มันน่ะลงมานักขนาดเลย โอ้ลงมานักละค่ะ ลงมาอยู่น่ะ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 ตกน่ะตามพื้นน่ะ
พอจะมีนี่
ไม่นักหรอกค่ะ
เออนี่ได้
ไม่ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ดูมาดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อเนาะ แล้วยาใดค่ะเอามาเทอ่ะ อืม เยอะจริงๆคันเลย อ๋อแล้วก็เอาไฟสุม อ๋อ นี่นะคะ อันนี้ครั้งแรกนะคะ โอ้ ทรมานครบนะ โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะกว่าจะได้ กินไข่มดแดงนะคะ ลำบากลำบนเนาะ โอ้คุณตาคันไปหมดละ ถอดรองเท้าเลยรองเท้าถอดเลยน่ะถุงเท้าอ่ะมันอยู่ในถุงเท้าน่ะหนักขนาดเลยอ่ะ มันกอดถุงเท้าหนักขนาดเลยค่ะ ใครเหนื่อยเหนื่อย
วังเด้อพ่อเด้อ
เจ้า อ่าสุดท้ายนะคะไข่มดแดงนะคะที่เราได้มานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆคือแม่มันเนาะ แม่ไข่มดแดงไม่ใช่มดแดงไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่ไข่มันนะ นี่นะคะ เราก็ได้ไข่มดแดงมาแล้วนะคะจำนวนหนึ่งเนาะโอ้โหกัด เห็นไหมเอ่ย เอาแม่ออกหมดเลยเหรอ
นะ
เขาต้องอันนี้คือเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว มันมีแป้งเลยกะใส่แป้งเลยกะไม่ใช่
เออแป้งเอามาตัว
อ๋อ
แป้งมันมันมึน
อ๋อ นี่แป้งกับข้าวสารกันหรือว่าใด
อ่า
แป้งกับอะไรเอ่ย แป้งบะไดเนี่ยเหรอ
อ่า มันแบบมีแดดอะมันแบบเนี่ยนะ
อืม อ๋อมันมีน้อยเดียวเนาะ
นี่ใหญ่นะ
ตัวน้อยเดียวเนาะไข่มันน้อยเดียวเนาะ อ๋อเขาต้องเอาแม่มันออกไปก่อน
แม่มันบาดใจมันฟาดออกอะ
อืมมันกอดแน่นเนาะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีนะคะทำให้เอาแม่ของไข่มดแดงออกจาก ลูกมันเนาะ แยกจากกันนะคะ คนเรานี่ก็โหดร้ายเนาะ แยกลูกแยกแม่
ต้องมาใส่น้ำแล้วก็เอาผ้าไอ้นะ
อืม
แกว่งแกว่งแกว่ง
แกว่งแล้วมันจะขึ้นมาค่ะ
<laughs> เสี่ยงดี เดี๋ยวเอา ลงน้ำแล้วก็เอาผ้าแกว่ง
เอาผ้าแกว่งของกำเจ้า จบภารกิจวันนี้นะคะกับการเก็บไข่มดแดงของของเรากับคุณตาเขานะคะก็ถือว่าได้ไข่มดแดงมาค่ะแต่ว่าได้มานิดเดียวได้มาไม่เยอะได้นิดนึงนะคะ